สวัสดีครับเพื่อนๆก่อนอื่นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณกวนหมื่นตัวยงนะครับส่วนตัวคืองงมากครับกับแก๊งไอลอหรือพวกที่ออกมาทำป้ายที่ให้เห็นชอบในการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับ
หมายเหตุคลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงไม่สนับสนุนความรุนแรงและความเกลียดชังในทุกรูปแบบอาจมีภาพเสียงเนื้อหาและภาษาที่ไม่เหมาะสมผู้มีอายุต่ำกว่า
โอ้ยงามไส้ไอโรตาปอน
สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
คือส่วนตัวอยากถามคณะไอลอและคนเหล่านี้ครับว่าตอนที่นักการเมืองทุจริตคอร์รัปชันพวกคุณไปอยู่ที่ไหนครับทุกวันนี้ต่างด้าวล้นประเทศคนไทยเสียเปรียบจากการถูกแย่งอาชีพนะครับล้างผลาญงบประมาณภาษีนะครับเข้ามาแย่งกินแย่งใช้เข้ามาแย่งลูกไทยหลานไทยเรียนมาแย่งคนไทยนะครับในการรักษาพยาบาลนะครับทำให้คุณหมอทำงานหนักเนี่ยพวกคุณเคยทวงสิทธิ์ความชอบธรรมให้กับคนไทยหรือไม่เหลือพวกคุณเนี่ยมีจิตใจต่างด้าวหรือเป็นแก๊งต่างด้าวกันมานานแล้วนะครับ <laughs> ถึงมีพฤติกรรมที่แปลกประหลาดครับเห็นชอบให้นักการเมืองเข้ามาโกงหรือไงครับเพื่อนเพราะอะไรล่ะครับทำไมถึงต้องบอกแบบนี้ก็ทุกวันนี้เฉพาะต่างด้าวเนี่ยมันทำให้เกิดทุจริตคอร์รัปชันในทุกองค์กรมันเคยมีใครออกมาเรียกร้องความชอบธรรมให้กับงบประมาณภาษีของประเทศหรือไม่ครับเพื่อนๆหรือในอดีตจากตัวอย่างหลายๆเคสที่ผ่านมาที่มีนักการเมืองทุจริตคอร์รัปชันจนมีใครหลายคนติดคุกติดตารางหรือมีใครบางคนหลบหนีไปอยู่ต่างประเทศเนี่ย <laughs> ไอ้ลอมึงอยู่ไหนหรือไอ้คนกลุ่มก้อนที่ต้องการเห็นชอบให้แก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับปราบโกงไปอยู่ที่ไหนกันหมดครับเพื่อนๆส่วนตัวเนี่ยนะครับไม่มีใครสามารถเรียกร้องความชอบธรรมให้กับประเทศชาตินอกจากรัฐธรรมนูญฉบับปราบโกงนะครับเพื่อนเพราะในอดีตเนี่ยนะครับแม้กระทั่งอนุมัติทิ้งทวนอย่างค่าไฟไม่กี่บาทเนี่ยยังส่งให้ไอ้มหาเศรษฐีบางคนเนี่ยรวยติดอันดับประเทศไปเลยนะครับเพียงแค่สิบกว่าปีเองนะครับเพื่อนและที่หนักกว่านั้นคืออะไรไม่สามารถทวงคืนนะครับเพื่อนไอ้สิ่งที่คนไทยสูญเสียไปได้จากการสำรองไฟฟ้าที่ไม่รู้ว่ามันโผล่มาจากไหนหรือเป็นวาทกรรมที่นักการเมืองมาปลุกปั่นเพื่อหลอกประชาชนนะครับที่ไม่มีความรู้หรือนะครับไม่ได้รับการสื่อสารที่ดีจากสื่อมวลชนทั้งหลายเพราะอะไรเพราะสื่อส่วนใหญ่เนี่ยเออมันถูกซื้อไปหมดแล้วมั้ง <laughs> โอ้ยงามไส้ไอ้รอดตาปอนหรือแม้กระทั่งสัญญาการเดินรถปรับอากาศหรือแม้กระทั่งรถไฟลอยฟ้าที่มีราคาเนี่ยบอกตรงๆโคตรเอารัดเอาเปรียบประชาชนเลยเพราะอะไรล่ะครับเอ้าไอ้บริษัทที่ได้ประมูลสัมปทานเนี่ยกำไรปีหนึ่งเนี่ยไม่รู้กี่พันล้านหมื่นล้านนะครับจนมีเงินเหลือเฟือมากมายมหาศาลเพียงพอที่จะเอ่อไปกู้นะครับเพื่อนเพื่อเอาเข้ามาประมูลสร้างรถไฟลอยฟ้านะครับเป็นของตัวเอง <laughs> โอ้ยงามไส้ตายเลยนะครับถึงแม้ว่าจะรับจ้างเดินรถเนี่ยมันก็ไม่ควรมีกำไรมากมายมหาศาลขนาดนั้นหรือไม่เพราะอะไรล่ะครับก็มันเป็นการเอารัดเอาเปรียบประชาชนคนไทยนะครับขนาดไอ้แค่ค่าไฟเนี่ยนะครับหน่วยละสามบาทสองบาทสิบตังค์ยี่สิบตังค์เนี่ยยังรวยกันเป็นหมื่นล้านแสนล้านเลยแล้วคุณลองคิดสภาพสิครับว่าการเดินรถไฟลอยฟ้าหรือนะครับรถปรับอากาศเนี่ยนะครับถ้าหากกำไรมันมหาศาลกันหลักพันล้านเนี่ยนะครับมันน่าจะทบทวนพิจารณาหรือไม่ เพราะสัมปทานผูกขาดต่างๆจริงๆไม่ต้องให้เอกชนทำก็ได้ให้ภาครัฐทำเนี่ยแล้วก็เก็บในราคาที่เป็นธรรมนะครับไปกลับก็อย่าให้เกินสักเจ็ดสิบบาทสามสิบห้าบาทส่วนตัวคิดว่าก็แพงมากแล้วสำหรับรถไฟลอยฟ้านะครับรถปรับอากาศก็อย่าให้เกินสิบสี่บาทนะครับเพื่อนตลอดสายเพราะอะไรล่ะครับถ้าหากคุณเอาค่าเฉลี่ยค่าแรงขั้นต่ำของคนไทยมาเนี่ยนะครับคุณก็จะรู้ว่ามันไม่ธรรมดานะครับมันอย่างน้อยเกิน ยี่สิบห้าถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลย <laughs> โอ้ยงามไส้ตายเลยแล้วคนไทยเนี่ยมันจะเอากำลังซื้อจากไหนล่ะครับมาผลักดันเศรษฐกิจครับเพื่อนๆไอลอหรือคนที่ต้องการเห็นชอบให้แก้ไขหรือฉีกรัฐธรรมนูญฉบับปราบโกงเนี่ยนะครับคุณเคยปกป้องผลประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนได้หรือไม่นะครับยกตัวอย่างในอดีตมีมากมายครับเพื่อนยกตัวอย่างเช่นพลังงานเนี่ยจริงอยู่ครับกระทรวงการคลังเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่แต่ผลประโยชน์และกำไรกำไรกลับต้องเกลี่ยไปให้พวกนายทุนแล้วแบบนี้ประชาชนมันได้อะไรครับจากการที่มีพวกมีพ้องส่งคนของตัวเองเข้าไปนั่งเป็นบอร์ดเป็นกรรมาธิการเป็นบ้าเป็นบอเป็นอะไรไปกินเงินดงเงินเดือนหรือไปกินค่าเบี้ยหลงเบี้ยเลี้ยงเนี่ย <laughs> ค่าประชุมแต่ละครั้งเนี่ยตายเลยนะครับไอ้คนที่จ่ายคือประชาชนนะครับเพื่อนจริงๆแล้วธนาคารเมืองมันไม่แปรรูปสัมปทานหรือนะครับไม่มีการทุจริตคอร์รัปชันส่วนตัวนะครับก็จะเห็นด้วยนะครับกับการเห็นชอบแก้ไขรัฐธรรมนูญแต่เนื่องจากพฤติกรรมของนักการเมืองที่ผ่านมาในอดีตเนี่ยมันทำให้เกิดการทุจริตคอร์รัปชันในทุกองค์กรจนทำให้ประชาชนคนส่วนใหญ่นะครับเข้าใจว่าการทุจริตคือเรื่องที่ถูกต้องไปแล้วครับเพื่อนๆและนี่แหละครับเพื่อนๆคือสาเหตุหลักที่ทำให้ประเทศชาติไม่เจริญไม่พัฒนานะครับสักทีเดียวนะครับเพื่อนดูด้วยจากอะไรแอดมินไม่ได้พูดลอยๆทุกวันนี้คุณไปดูสิครับคนที่ร่ำรวยอ่ะมี connection นะครับเป็นมหาเศรษฐีเป็นไฮโซหรือแม้กระทั่งเป็นอินฟลูเอนเซอร์เป็นดารงดาราทยอยกันติดคุกติดตารางเพราะอะไรล่ะครับเพราะมันเห็นผู้นำอย่างนักการเมืองอย่างอดีตนายกรัฐมนตรีทุจริตคอร์รัปชันมันก็แห่ทำกันไงครับเพื่อนๆขนาดสื่อมวลชนที่เป็นสื่ออาวุโสนะครับเพื่อนตายแล้วนะครับ <laughs> โอ้ไอ้ที่มานั่งอวยพรรคการเมืองส้มเนี่ยนะครับเพื่อนๆมันก็เคยมีคดีนะครับในการฉ้อราษฎร์บังหลวงโกงงบประมาณภาษีของคนไทยผ่านองค์กรสื่อตายเลยนะครับการจัดซื้อจัดจ้างหรือการโฆษณาประชาสัมพันธ์บ้าบอคอแตกอะไรก็ช่างหัวมันนะถึงแม้ว่าเรื่องมันผ่านไปแล้วแต่นะครับเราไม่ควรลืมบทเรียนเหล่านี้ครับที่ทำให้เกิดการทุจริตคอร์รัปชันในทุกองค์กรนะครับส่วนตัวนะครับจึงอยากให้ประชาชนเนี่ยลงคะแนนในช่องไม่เห็นชอบในการแก้ไขรัฐธรรมนูญเพราะอะไรครับเพราะรัฐธรรมนูญมันสามารถแก้ไขได้เป็นบางมาตราอยู่แล้วถ้าตรงไหนเนี่ยที่เรารู้สึกว่าประชาชนไม่ได้ประโยชน์แต่ถ้าตรงไหนนักการเมืองไม่ได้ประโยชน์อันนี้ยิ่งดีครับปล่อยให้มันเป็นแบบนี้แหละครับเพื่อนๆเพราะอะไรล่ะครับมันจะได้ตั้งใจทำงานนะครับไม่คิดเข้ามาโกงบ้านกินเมืองไม่คิดทำให้ประเทศถอยหลังไม่คิดเข้ามาแช่เข้ามาดองประเทศนะครับเพื่อนสองปีแปดเดือนที่ผ่านมาเราได้อะไรกับนักการเมืองที่อ้างว่าอาสามาดูแลปากท้องของประชาชนไม่มีนะครับแต่นะครับตรงกันข้ามครับเรากลับได้นักการเมืองโกหกปิ้นป้อนทอแหลหลอกลวงประชาชนไปวันๆนะครับหนักกว่านั้นคืออะไรนะครับฝักใฝ่ศัตรูนะครับเพื่อนๆ <laughs> แอบคุย ทางลับกับผู้นำเขมรอย่างกัมพูชาเนี่ยถามไอลอหน่อยครับพวกคุณไปอยู่ที่ไหนอยู่เหรอครับ <laughs> โอ้ยงามไส้ไอรอดตาโปนจึงอยากตั้งคำถามส่วนตัวนะครับคิดว่าพวกคุณเนี่ยคือหนึ่งในปากในเสียงหรือตัวแทนของนักการเมืองหรือไม่ของพรรคการเมืองหรือไม่ถึงทำอะไรแล้วเนี่ยสนับสนุนพรรคการเมืองและกลุ่มนายทุนจ้างนะครับเพื่อนๆ ส่วนตัวนะครับอยากให้กกตเนี่ยไปตรวจสอบป้ายที่กาว่าเห็นชอบครับว่าเขาเอางบประมาณมาจากที่ไหนใครเป็นผู้อุดหนุนครับเพราะอะไรล่ะครับถ้าหากรณรงค์เนี่ยนะครับไม่การในช่องเห็นชอบแต่รณรงค์ให้คนไปลงประชามติส่วนตัวคิดว่าไม่เป็นการชี้นำนะครับเพื่อนๆเพราะการติดป้ายอย่างเดียวเนี่ยมันทำให้ประชาชนสับสนครับเพื่อนๆไม่มีข้อมูลนะครับเพื่อนไม่รู้ว่ารัฐธรรมนูญฉบับใหม่จะทำเพื่อประชาชนจริงหรือไม่แล้วถ้าหากเกิดความเสียหายใครกล้ารับผิดชอบครับไอลอมีปัญญารับผิดชอบเหรอครับจากเหตุการณ์ที่ผ่านมาในอดีตพวกคุณนะครับที่ต้องการเห็นชอบในการแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับปราบโกงหรือแม้กระทั่งกลุ่มไอลอเคยทวงคืนความยุติธรรมอะไรให้กับประเทศชาติและสังคมคนไทยได้บ้างครับไม่มีนะครับจากที่เห็นไม่เคยเห็นอะไรทั้งนั้นส่วนตัวนะครับจึงอยากให้มีกระบวนการในการตรวจสอบเส้นทางการเงินของป้ายโฆษณาประชามติเห็นชอบพวกนี้ครับเพื่อนๆเพราะอะไรล่ะครับเพื่อนๆเอ้าใครกล้ารับประกันครับว่าพรรคการเมืองจะไม่ได้ประโยชน์จะไม่มีการเอ็นเอียงและเลือกปฏิบัติครับเพื่อนๆหรือจะไม่มีกลุ่มนายทุนต่างชาติหรือจะไม่มีกลุ่มนายทุนที่หวังประโยชน์จากการหรือได้ประโยชน์จากการแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับปราบโกงนะครับอย่าลืมนะครับเพื่อนวันที่แปดกุมภานะครับไอแอดมึนนะครับและคนรักชาตินะครับทุกคนนะครับไปรวมพลังลงคะแนนเสียงไม่เห็นชอบในการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับ <laughs> โอ้ยงามไส้ไอ้รอดตาปน
ไปร้องเพลงดีกว่ากินแล้วไม่เยอะกินวันละสองสองเช้าสองเย็นสองแล้วก็พอได้อิ่มกินวันละสองสองสนุกและสุขใจละจริงๆก็ยังพอได้อิ่มละวันละสองสองสองกูละเกลียดจริงๆเลยไอ้เพลงที่กูแต่ง